สวัสดีครับ นี่วันนี้พบกันช่วงประมาณ แปดโมงครึ่ง วันนี้เราออกสายหน่อยเป็นงานชั่วโมงครับ นี่บ่อปลาบ้าน ละเอ บ้านน้ำคุณ ที่เดิมครับตรงที่ที่ รถ ไอ้คันเขียวไหลเกือบตก น้ำเนี่ยครับตรงนี้มันลึกตั้งสามเมตรเกือบห้าเอ้ยเกือบสี่เมตร ตอนที่ขนเศษปูนนั่นแหละมา ตกใจหมดเลย พรุ่งนี้ก็ลุยงาน ขุดคลองไส้ไก่ ขยายคลองครับ ก็พร้อม ดินเหลือก็ขนมาถมอีกข้างหนึ่ง พรุ่งนี้ครับ โปรดติดตาม ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ เดี๋ยวบอกหลุมเสียบอมกัน เริ่มหลุมแรกแล้วแหละ ทีเดียวพอเลย อ่ะลึกแค่นั้นพอไหมน่ะ ช่วงนี้งานก็อาจจะบางตาครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนแล้วแหละ พันวัดทำหาไป เป็นคอกวัวครับ ก็ไม่พิธีพิถันเท่าไรหรอก แต่ดินก็แข็งเหมือนกันนะ
อัดตั้งสามสี่รอบ
เออ ดินแข็งอยู่ด้วย เออน้ำยังไม่ได้โดนอะไรที่ไหนมาก
เพิ่งมาโดนตอนชันบน
เออนั่นแหละ กี่ตัวตัวเดียว
ตัวเดียวก็จะขาย ส่วน
ขายเท่าไหร่นี่
สิบปลาย แล้วมาทำอะไรกับพ่อตาแล้วโบจะไปชนไก่
หมื่น หมื่น
ได้ยุกมา ตัวกำลังขึ้น
หมื่นห้าร้อย
ซื้อมามันก็เกือบแล้ว
<laughs>
ต้องขายได้สิบปลาย สองสามพันเลย พอแล้ว ต้นใหญ่เราก็
วัวนี่ก็เขาจะขาย เล่ครับ หมื่นสาม แต่ก่อนนี่ก็สองหมื่นกว่าสามหมื่นแล้ว เดี๋ยวดูว่ามันจะได้ค่า เดี๋ยวดูก่อน โอ้ดูลูกปลาอะไรเนี่ย ขึ้นจนหอบแล้วนะ ขึ้นจนหอบแล้ว เหนื่อยแล้วก็นอนแป๊บเดียว ก็ขอฝาก ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ